Ariyasacca4 เป็นหลักธรรมสำคัญในพุทธศาสนาถือเป็นหัวใจของคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นความจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ หนึ่ง ทุกข์ ทุกข์ แปลว่าความไม่สบายกายไม่สบายใจความทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ตัวอย่างความเกิดแก่เจ็บตายความพลัดพรากจากสิ่งที่รักความผิดหวังความเศร้าโศก สอง สมุทัย สมุทัย แปลว่าเหตุแห่งทุกข์หรือสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ ตัวอย่าง ตัณหา ความอยาก เช่นอยากได้อยากเป็นอยากไม่เป็นความโลภความโกรธความหลง สาม นิโรธ นิโรธ แปลว่าความดับทุกข์หรือการสิ้นไปของทุกข์ ความหมาย เมื่อกำจัดเหตุแห่งทุกข์ สมุทัย ได้ทุกข์ก็ย่อมดับเช่นถ้าไม่มีความอยากก็ไม่ทุกข์ สี่ มรรค มคค แปลว่าหนทางไปสู่ความดับทุกข์ เรียกว่ามรรคมีองค์แปด ได้แก่ หนึ่ง เห็นชอบ สัมมาทิฏฐิ สอง ดำริชอบ สัมมาสังกัปปะ สาม วาจาชอบ สัมมาวาจา สี่ การงานชอบ สัมมากัมมันตะ ห้า เลี้ยงชีพชอบ สัมมาอาชีวะ หก ความเพียรชอบ สัมมาวายามะ เจ็ด สติชอบ สัมมาสติ แปด สมาธิชอบ สัมมาสมาธิ สรุปสั้นๆ ทุกข์คือสิ่งที่เราประสบ สมุทัยคือสาเหตุของทุกข์ นิโรธคือการดับทุกข์ มรรคคือทางสู่การดับทุกข์